ก่อนอื่นแตะชิมมันก่อน
สวัสดีเจ้ามาพบกันน้องแนนเชียงใหม่เจ้า วันนี้น้องแนนมีหลานน้อยมาตัวนะเจ้า
มันก่อน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอย่างจ้าบ
ตังเอตังครับ
เอตังค่ะวันนี้น้าแนนจะมาตำส้มและเอตังจะเป็นลูกมือมันก็ครับ ใช่ไหมครับน้าแนนจะใส่พริกลงไปเลยนะ ใส่ไปสักอ่าสามเม็ดดีกว่าสี่ห้าเม็ดใส่ไปเลย แล้วก็จะใส่กระเทียมลงไป โอ้หอมขาวนี่มันเรียกง่าย
ก่อนอื่นชิมก่อนเลย
ชิมได้เลยครับ
ยังไม่มีรสชาติเลย
ไม่มีรสชาติใช่ไหมครับ
ใช่ ยังไม่ได้ทำ
ตำแล้วลูก เอาแบบเผ็ดๆไปเลย เพราะเรามันคนแซ่บเลย <coughs> หลานรอหน้า จากนั้นเราเนี่ยจะใส่นี่เลยนะเจ้า น้ำตาลมีกะปิ
มีข้างใน
ผงชูรสจ้ะ <coughs> แกนพริกเนาะ
ไม่แกง
น้ำตาลมีก่อมันมีกะ
แกงเอง
ขอน้ำตาลหน่อยได้ก่อ
เลย อันนี้
น้ำตาลนะ มดก็มาเป็นยังมาใส่ก็ได้ ใส่มะนาวนะเจ้า แกงอยู่ลูกอ่ะหยุ่มหยวมใส่เลยหยุ่มใส่เลย
น้ำน้ำอะไร
เออเออใส่เลย
ใส่
เส้นมันน้อยเกมเห็นกันนี่ เป็นตำลาวเลยเนี่ย
อืม
ใส่ไปเลยลูก
เอ๊ะเหมือนกัน
เออหยวมใส่ไปเลย
ตังเออหมด นี่เอ๊
เออโอเคเก่งตบมือให้ตัวเองหน่อย เออกินเลย
เวลาหนูมองแต่
ขอจานหน่อย
เล็กๆเวลาหนูมองแต่เล็กๆตามันจะติด
อืมแบบนี้
ตามันจะติดกัน
ใช่ โอ้ฟ้าแม่พี่
แม่ เมื่อกี้
เส้นมันน้อยเป็นหน่อย
แม่ครับเมื่อ
ฮะ มาแบบโดยแบบได้นัดหมายพี่พี่ครับผม
น้าแนน เมื่อกี้หนูเดินมาแบบตอนฟ้าร้อง
อันนี้ขอใส่หน่อยได้ก่อนขนมเส้นอ่ะ ขอใส่หน่อยได้ก่อน พี่พี่เพราะว่ามัน เพราะว่ามันไอ มันจะเค็มมีก่อนโอเคในนั้นก็ได้เจ้า
เออเออนี่คน
เอาให้เอาเออหมอหมอคนลูกไว้นี่ก่อนแป๊บนึงอ๋อคนก็ได้เอาเล่นเต็มที่เลย ถ้าเด็กจะเล่นอย่างเขาต้องปล่อยฮื้อนะเจ้า เออโอนไปเลย เออหน้าต่ำเออต่ำให้เลยลูกเลิศเออต่ำฮะ เก่งโตขึ้นมาจะไปเป็นพ่อค้าขายตำส้มกะ พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว อืมกลายเป็นตำส้วมละ
แต่ถ้าเป็นหนูนะหัวเถิกเลย
อะไรครับ เออหัวเถิกเลยกะต่ำใส่หัวแล้วหัวเถิกเลยกะลูก
ตั้งแต่หัวแล้วหัวปูจะไปถึงสองพัน
เอ ออูเก่งแต่ว่าลูกไม่โอนี่นะ
ให้พูดเล่น
แล้วแล้วแล้วมีพี่ชายไหม
ใช่พูดเล่นนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยว่าอ๋อนู่นเดี๋ยวน้าแนนถามหน่อยครับว่า
นู่นไง
อ่าน้องอยู่โรงเรียนอะไรนี่นะเจ้าพี่พี่
อืมเกิดแล้วค่ะ
ฮะ
แต่
โรงเรียนสารศาสตร์
แต่พอโตมา เปลี่ยนโรงเรียนใหม่แต่ก็สารศาสตร์เหมือนเดิม
อืม อ๋อเปลี่ยนโรงเรียนใหม่สารศาสตร์แล้วน้องอยู่จันอย่างละลูก น้องอยู่จันอย่างละครับ
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม อยู่ชั้นอย่าง
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
อนุบาลหนึ่งกะ ใช่ไหม
กำลังจะอยู่
กำลังจะอยู่อะไร บอกลุงลุงบอกลุงลุงป้าป้า
อยู่อนุบาลสามอยู่เลย
อืมอยู่ชั้นบนชั้นล่าง เนี่ยบอกบอก เอฟ ซี นั่นแนนหน่อยว่า ฝากกดติดตาม บอกแหละ
ฝากกดติดตามหน่อย
ตามนั่นแนนด้วยนะครับ
น้องเอตังหน่อย
เอาไปน้องเอตังด้วย
ตอนนี้เล่นก่อน
เอาเล่นก่อนแล้วน้องเอตังได้เรียน
ขอตัวลาก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปยังจุ๊บจุ๊บไปยัง
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บแหละ เดี๋ยวจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อนฮะ
เด็กเด็กอ่ะ
อืม ใครบอกว่าน้องอย่างอยู่ในกล้องนะแนนฮะจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน
บ๊ายบาย
จุ๊บส่ง จุ๊บส่งก่อนเร็วๆ ขี้อายไม่มีอ้ายเห็นคนพี่พี่
เอ๊ะ
สองคนพี่น้องโอเคสำหรับวันนี้แนนขอตัวไปกินตำลาวก่อนนะเจ้าเดี๋ยวอำลาพาจากไปกับน้องอะไรนะจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรนะ
เจตัง
ชื่อน้องเอตังสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดีๆเออบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายด้วย
ไปแล้วนะเจ้า